ครับสวัสดีครับคณะทิพย์ทองริวงศ์นะครับเราก็มาวิเคราะห์ประเด็นกันต่อนะฮะหลังจากที่เรา วิเคราะห์หลายประเด็นแล้วเกี่ยวกับข้อกำหนดฉบับที่ 29 เนี่ยนะฮะที่มีการนะฮะออกมาและมีผลใช้บังคับใช้ตั้งแต่ 30 กรกฎาคมเนี่ยนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีหลายภาคส่วนนะฮะทั้งสื่อมวลชนและหลายองค์กรสิทธิ์ต่างๆนะฮะก็มานะครับร่วมมือกันนะครับก็มีทั้งแถลงการของสถาบันกฎหมายสื่อดิจิทัลก็มีการแถลงการด้วยเช่นกันนะฮะเกี่ยวกับแล้วก็ได้กล่าวประเด็นเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิทธิมนุษยชนของข้อกำหนดตัวนี้นะฮะทีนี้ในที่สุดเนี่ย ก็มีนะฮะจะสรุปประเด็นนิดนึงนะฮะก็คือข้อกำหนดนี้สรุปแล้วเนี่ยอายุมันก็สั้นนะฮะก็ดีแล้วนะฮะก็สิทธิที่เป็นสิ่งที่เป็นกระทบสิทธิ์มากแล้วขัดต่อหลักการสากลเนี่ยก็เลยอายุไม่ยืนนะฮะก็ออกมาใช้บังคับนะ30 กรกฎาคมจนนะฮะ6 สิงหานะฮะศาลแพ่งมีคำสั่งนะฮะห้ามใช้บังคับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ต่อไปยังไม่ได้ยกเลิกมานะแต่ห้ามใช้มันไว้ก่อนนะฮะโอเคช่วงสั้นๆที่ออกมาเนี่ยก็ยังไม่พบว่ามีการไปจับผู้ใดนะฮะของตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เนื่องจากมีคำสั่งศาลซะก่อนทีนี้เดี๋ยวมาวิเคราะห์นะฮะว่าคำสั่งศาลตรงนี้นะครับมีประเด็นอะไรบ้างทีนี้ อันเกริ่นนิดหนึ่งนะฮะข้อกำหนดฉบับนี้มันมี2ข้อหลักๆก็คือว่านะฮะข้อ 1 ห้ามเผยแพร่ข้อมูลที่มันไปไกลกว่า fake news นะเพราะองค์ประกอบบอกว่านะฮะข้อความมันอาจทำให้ประชาชนหวาดกลัวนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งข้อ 2 คือว่าสั่งให้กสทชเนี่ยระงับหรือแบนนะฮะตัว IP address นะฮะก็คือให้กสทชสั่งไปยังผู้บริการ ISP ที่ของคนคนนั้นที่ใช้บริการอีกทีหนึ่งนะฮะ ไอ้ทั้งหมด2ข้อนี้นะฮะมันกว้างกว่าพรบคอมที่วิเคราะห์ไปอีกคลิปหนึ่งด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะก็สรุปประเด็นนะฮะหลังจากที่ออกมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะ มีผลใช้บังคับ 30 กรกฎาคมเนี่ย2 สิงหาก็ กลุ่มโจทก์นะครับก็ค่อนข้างเร็วทีเดียวนะฮะ รวมทั้งสื่อมวลชนหลายท่านเนี่ยรวมกันเป็นโจทก์ร่วมนะฮะไปฟ้องต่อยื่นคำร้องนะฮะต่อศาลแพ่ง จริงๆแล้วไม่มีประเด็นว่าทำไมไม่ไปฟ้องศาลปกครองหรือศาลอะไรเนี่ยนะฮะก็คือว่าเนื่องจากพรกฉุกเฉินในตัวแม่ของเขาเนี่ย ข้อมันมีมาตรา 16 อยู่บอกว่าไอ้ตัวนี้นะฮะ ปัญหาเกี่ยวกับไอ้พรกฉุกเฉินเนี่ยข้อกำหนดคำสั่งอะไรเนี่ยมันไม่อยู่ภายใต้พรบวิปกครองนะก็เลยไม่สามารถขึ้นศาลปกครองได้นะฮะแล้วจะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะฮะก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องประเด็นเกี่ยวกับ สิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นตามมาตรา 34 รัฐธรรมนูญก็จริงนะฮะแต่เนื่องจาก ค่อนข้างในการนำคดีสู่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะฮะ ของเราเนี่ยตามรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 เนี่ยไม่ได้เหมือนกับนะฮะของต่างประเทศที่อย่างยุโรปเนี่ยมีศาลสิทธิมนุษยชนแล้วไปร้องได้ปรากฏหมายนี่กระทบสิทธิ์เกินไปหรือในอเมริกาก็ไปประชาชนหรือกลุ่มสิทธินี่ก็ไปร้อง ตัวให้ศาลนะฮะวินิจฉัยเกี่ยวกับการขัดต่อรัฐธรรมนูญอยู่เป็นประจำแต่ของไทยเนี่ยต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งโดยหลักแล้ว มีช่องทางที่จะไปร้องว่ากฎหมายได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญได้แต่ค่อนข้างยากใช่ไหมเช่นมาตรา 212 มาตรา 213 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ212 ก็ต้องมีประเด็นกันก่อนนะฮะในศาลแล้วก็มีการคู่กรณีก็โต้แย้งว่ากฎหมายเนี่ยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วศาลนั้นก็จะส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะมันก็ต้องเป็นคดีกันก่อนนะหรือ 213 เนี่ยถ้าใครรู้สึกว่า สิทธิตามรัฐธรรมนูญถูกล่วงละเมิดก็นำคดีสู่ศาลรัฐธรรมนูญได้แต่ก็ไม่เงื่อนไขตามต้องไปดูพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญอีกนะฮะในเรื่องวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็ต้องมีเงื่อนไขอีกนะฮะในบางกรณีทั่วไปลักษณะแบบนี้อาจจะต้องไป ยื่นคำร้องนะฮะต่อผู้ตรวจการแผ่นดินก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ใช้เวลานะฮะดังนั้นเนี่ยโจทก์ก็เลยเลือกใช้วิธีว่า มายื่นคำร้องนะฟ้องเป็นคดีเลยนะอันนี้ก็คือเป็นฟ้องเป็นฟ้องศาลแพ่งนะฮะฟ้องอะไรนะฟ้องใครนะฮะฟ้องจำเลยก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยผู้เป็นผู้ออกข้อกำหนดนะตามข้อกำหนดฉบับที่ 29 ของพรกฉุกเฉินเนี่ยฟ้องขอให้เพิกถอนข้อกำหนดฉบับนี้เพราะมันกระทบสิทธิ์นะฮะของฝ่ายโจทก์นะฮะซึ่งเป็นสื่อมวลชนเนี่ยต้องนำเสนอข้อมูลข่าวสารตลอดเวลาแล้ว ข้อห้ามมันกว้างมากจนทำงานกันแทบไม่ได้เลยอย่างนี้นะฮะไม่รู้จะห้ามอะไรบ้างก็เลยเป็นคดีทีนี้เรามาวิเคราะห์เลยนะฮะมาวิเคราะห์ประเด็นไปว่าโดยหลักแล้วเนี่ยนะฮะโอเคนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันนะฮะ กฎหมายเนี่ยออกมาจำกัดสิทธิเสรีภาพได้แต่มันต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของหลักสิทธิมนุษยชนหลายหลักนะฮะเราเคยวิเคราะห์กันในคลิปก่อนๆว่านะฮะมันมีหลัก จำเป็นและได้สัดส่วนใช่ไหม necessary proportionality หรือ proportionate มีหลักว่ากฎหมายจำกัดสิทธิ์เนี่ยต้องไม่กว้างเกินไปทีนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะฮะผมวิเคราะห์จากตัวเขาเรียกว่า press release หรือแถลงข่าวนะฮะหรือว่า จดหมายเอกสารที่ศาลแพ่งเนี่ยนะฮะเผยแพร่ต่อสาธารณะต่อสื่อมวลชนเลยนะฮะก็เอาเหตุผลของศาลเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วมาเปรียบเทียบกับหลักสิทธิมนุษยชนสากลดูสิ เราจะพบว่าผมแยกทีละเหตุผลนะฮะ ศาลมาดูเหตุผลอันแรกก่อน ศาลบอกว่าเนื่องจากข้อกำหนดฉบับนี้นะฮะ ห้ามอะไรห้ามข้อความอันอาจทำให้ประชาชนหวาดกลัวแค่นี้ฮะแล้วมันกว้างไม่รู้อะไรทำให้หวาดกลัวเท็จก็ไม่ได้บอกว่าเท็จด้วยนะไม่ได้บอกมันไม่ใช่มันไปไกลกว่า fake news ที่เราเคยคุยกันนะฮะมันไม่เหมือนพรบคอมนำข้อมูลปลอมเท็จเข้าสู่ระบบไอ้ตัวเนี้ยองค์ประกอบมันเขียนว่าข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวงั้นข้อข่าวจริงที่ทำให้หวาดกลัวมันก็ใช่ด้วยสิอย่างนี้ก็น่าอย่างนี้เราก็ทุกวันนี้คนก็กลัวกันหมดสารพัดเรื่องอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ไม่แทบจะไม่สามารถโพสต์อะไรได้เลยอะไรก็ดูหวาดกลัวไปหมดนะฮะอันเนี้ยถ้ากฎหมายเป็นแบบนี้ถ้าเราเทียบกับดูในต่างประเทศนะฮะอย่างในอเมริกาเนี่ยศาลจะชอบใช้คำว่า narrowly written หรือว่ากฎหมายที่จำกัดสิทธิ์เนี่ยทำได้แต่ต้องเขียนองค์ประกอบให้แคบและจำกัดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะมันเป็นกฎหมายจำกัดสิทธิ์คุณไม่ควรจะออกฝ่ายบริหารเนี่ยไม่ควรจะออกกฎหมายที่ มันแบบว่ากว้างมากหรือ overbroad นะฮะทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลแพ่งก็นำหลักนี้มาใช้ด้วยว่านะฮะที่ศาลตัดสินว่าข้อความอันอาจทำให้ประชาชนหวาดกลัวตามข้อกำหนดเนี่ยมีลักษณะไม่แน่ชัดและขอบเขตกว้างเห็นไหมฮะนี่คือ overbroad มันกว้างเกินไปไม่แน่ชัดก็คือมันไม่ได้เขียนอย่างเจาะจงชัดเจนเพียงพอที่จะให้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะส่งผลให้ศาลก็อธิบายว่าโจทก์ที่เป็นสื่อมวลชนและประชาชนเนี่ยไม่มั่นใจในการแสดงความเห็นไม่มั่นใจคืออะไรก็คือไม่รู้สิทธิหน้าที่ว่าฉันพูดอย่างนี้ต่อไปเนี่ยฉันเผยแพร่ข้อมูลนี้เอ๊ะมันจะอาจทำให้คนกลัวหรือเปล่าก็พานกลัวไม่ต้องพูดเลยไอ้สิ่งแบบนี้เนี่ย ตามทฤษฎีนะฮะเขาเรียกว่า chilling effect chilling effect ก็คือว่าไอ้กฎหมายที่กว้างเนี่ยมันส่งผลให้สื่อมวลชนก็ดีหรือประชาชนที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียก็ดีเกิดกลัวไงเกิดกลัวเกิดเอฟเฟกต์ว่าอุ๊ยฉันก็หนาวไปหมดเลยฉันไม่กล้าโพสต์แล้วเพราะอะไรมันก็อาจจะผิดได้หมดขู่ไปหมดเลยนอกจากกฎหมายกว้างแล้วมีเจ้าหน้าที่ออกมาแถลงข่าวว่ามันจะบังเอิญก็เลยกลัวกันไปหมดก็เลยไม่กล้าพูดอะไรนะฮะเลยกลายเป็นก็เรียกว่า self censorship หรือว่าต้องเซ็นเซอร์ตัวเองเพราะว่า ไม่กล้าโพสต์นะฮะทั้งที่ไม่รู้มันจะผิดหรือเปล่าประเด็นตรงนี้สำคัญและศาลก็ได้นำหลักนี้มาใช้นะฮะอันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลที่ศาลบอกว่ากฎหมายตัวนี้นะฮะไม่ชอบนะฮะนี่ต่อไปนะฮะทีนี้ศาลก็ดูอีกนะฮะเหตุผลต่อไปเนี่ยไอ้ข้อทีนี้ที่หลายท่านบอกว่าตัวข้อกำหนดฉบับที่29เนี่ยเอาคนไม่ทำผิดไม่ต้องไปกลัวอะไรไม่โพสต์ fake news ไม่ต้องกลัวอะไรก็กลัวสิฮะเพราะถ้าดูตัวบทให้จบเนี่ยดูมันเกริ่นมานะข้อกำหนดฉบับที่29เนี่ยนะครับตอนเกริ่นเหตุผลนั้นมาดูทำท่าว่าจะใช้กับ fake news นะฮะเพราะบอกว่าเนื่องจากมีการเผยแพร่ข้อมูลเท็จบิดเบือนนี่ในเกริ่นกล่าวนะแต่พอตอนห้ามจริงอ่ะห้ามจริงข้อห้ามข้อที่1บอกว่าห้ามเผยแพร่ข้อความอันอาจทำให้ประชาชนหวาดกลัวไม่ได้บอกว่ามันเป็นเท็จนี่เพราะฉะนั้นองค์ประกอบเท็จหายไปแฮะทั้งที่มีการเกริ่นองค์ประกอบนี้มาตั้งแต่ตอนต้นดังนั้นเนี่ยศาลก็มาวิเคราะห์ดูแล้วศาลบอกว่าเหตุผลความจำเป็นเนี่ยเธอบอกจะจัดการกับ fake news ใช่ไหมแต่พอข้อห้ามจริงๆอันเป็นองค์ประกอบเนี่ยไม่ได้พูดคำว่าเท็จหรือปลอมอะไรเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยมันไม่สอดคล้องมันย้อนแย้งกันเองจึงมันเกินจำเป็นนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลที่2ที่ศาลนำมาวิเคราะห์นะฮะลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะฮะต่อไปทีนี้เนี่ยนะฮะ ศาลนำหลักตรงนี้มาใช้ด้วยนะฮะหลัก proportionate หรือหลักความอยากกฎหมายจำกัดสิทธิ์เนี่ยอย่าเกินสมควรแก่เหตุซึ่งหลักตรงนี้ปรากฏอยู่ในมาตรา 26 รัฐธรรมนูญด้วยอันนี้จำได้นะฮะเราก็เคยวิเคราะห์กันในคลิปก่อนหน้านั้นนะฮะคือว่าต้องอย่าเกินสมควรแก่เหตุจำกัดสิทธิ์ได้นะฮะทีนี้ศาลก็วิเคราะห์และให้เหตุผลว่าไอ้ที่ห้ามเผยแพร่ข้อความมันอาจทำให้หวาดกลัวเนี่ยไม่เห็นมีแนวทางหรือหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เลยว่าจะจับยังไงอันไหนที่มันหวาดถือว่าหวาดกลัวเหรอมันกว้างเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นนี่ก็คือมันเกินสมควรแก่เหตุไปในเหตุผลที่3ที่ผมนำมาวิเคราะห์นะฮะโอเคนะต่อไปนะฮะ เรามาดูประเด็นต่อไปว่านะฮะ อย่าลืมว่าข้อกำหนดเนี่ยนอกจากห้ามโพสต์ข้อความอาจทำให้หวาดกลัวแล้วนะครับยังมีข้อ2ตามมาว่า ให้ระงับเน็ตก็คือว่าให้กสทช.เนี่ยตรวจสอบนะฮะว่าไอ้คนโพสต์เนี่ยยังไงนะฮะแล้วก็สั่งให้ ISP provider เนี่ยนะผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือที่เรามาเรียกกันว่าตัดเน็ตเนี่ยนะคือระงับการให้บริการกับ IP address คนนั้นน่ะนะฮะ ไอ้ตรงนี้มันส่งผลกว้างแล้วเราเคยเทียบแล้วมันกว้างกว่าพรบคอมพิวเตอร์อีกนะฮะ อย่างพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยโดยหลักก็คือต้องเซ็นเซอร์ข้อมูลที่มันผิดกฎหมายนะไม่ใช่ไปปิดเขาทั้งบัญชีไอ้นี่ก็เหมือนอันนี้ไปไกลมากนะฮะอันนี้มันเป็นอย่างนี้มันกระทบสิทธิ์ยังไงเหรอนะฮะ มันกระทบสิทธิ์อย่างนี้คือคนเราเนี่ยถึงแม้เราโพสต์ข้อมูลผิดกฎหมายนะแต่เราก็ไม่ได้โพสต์อย่างเดียวจริงไหมฮะเราโพสต์หลายเรื่องผมยกตัวอย่างเช่นเอาคณาทิพย์นะสมมติผมโพสต์ fake news เรื่องโควิดเนี่ย1โพสต์วันนี้แต่ผมยังโพสต์เรื่องอื่นๆของผมอยู่เนี่ยเรื่องกินข้าวเอา work from home เรื่องเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเอาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอีก 6-7 เรื่อง แต่ว่าไอ้เรื่องพวกนั้นไม่ได้ผิดนะฮะหรืออาจจะโพสต์คลิปร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่พอเราโพสต์สิ่งที่มันเข้าองค์ประกอบ สักโพสต์หนึ่งของอันนี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้แค่แบนไอ้โพสต์ที่เป็น fake news เรื่องโควิดนะฮะมันคือระงับ IP address นี้ไปเลยหมายความว่าคณาทิพย์เนี่ยไม่สามารถที่จะมาโพสต์อะไรอีกแล้วเพราะถูกแบนไปแล้วนะฮะลักษณะแบบนี้มันก็เลยกว้างเกินไปและส่งผลกระทบกว้างมากนะฮะศาลให้เหตุผล2ข้อที่บอกว่าสิ่งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายคือ1ไปดูตัวแม่บทของพรกฉุกเฉินนะฮะเพราะข้อกำหนดฉบับ29มันต้องออกมาตามแม่บทแม่บทมันคือมาตรา9พรกฉุกเฉินมาตรา9ให้อำนาจนายกออกข้อกำหนดอะไรบ้างเขาจะมีวางเกณฑ์ไว้เช่นให้ ห้ามเกี่ยวกับการเดินทางจำกัดการเดินทางออกนอกเคหสถานอะไรพวกอย่างนี้นะฮะห้ามเข้าสถานที่อะไรอย่างนี้นะฮะปิดสถานที่อะไรแบบนี้แล้วก็ห้ามเผยแพร่ข้อมูลมีอยู่ในตัวมาตรา9แต่ไม่ได้ให้อำนาจถึงขนาดระงับอินเทอร์เน็ตไม่มีอยู่ในนั้นนะฮะเหตุผลที่1เหตุผลที่2ฮะตรงนี้สำคัญมากศาลเอาหลักที่เรียกว่า proportionate มาอีกแล้วสำคัญมากความได้สัดส่วนนะฮะแล้วก็ความสอดคล้องของมาตรการกับเป้าหมายเป้าหมายคือต้องการ ควบคุม fake news ใช่ไหมแต่ทำไมนะวิธีการที่นำมาใช้มันกว้างกว่านั้นคือมันทำอะไร ศาลบอกว่ามิได้จำกัดเฉพาะการระงับอินเทอร์เน็ตสำหรับการกระทำครั้งที่เป็นเหตุแห่งการให้ระงับเท่านั้นแต่ยังระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตในอนาคตด้วยอันนี้หมายความว่า โดยหลักแล้วเนี่ยถ้ามันจะสอดคล้องกันได้สัดส่วนใช่ไหมคุณจะห้าม fake news คุณก็ต้องให้แบนหรือระงับหรือว่าให้ลบไอ้ข้อมูลหรือระงับการเผยแพร่เฉพาะไอ้เนื้อหาที่มันผิดสิเฉพาะอันนี้ที่เป็น fake news สิใช่ไหมฮะแต่ไม่มีสิทธิ์เกินเลยไปในการไปแบนก็คือห้าม IP คนนั้นน่ะไปโพสต์เรื่องอื่นหรือเขาอาจจะไม่ได้ไปโพสต์ก็ได้เขาอาจจะเข้าเน็ตไปสั่งอาหารกินก็ได้ก็เลยใช้อีกไม่ได้เลยสำหรับ IP address นั้นมันเลยกว้างเกินไปเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับศาลก็อธิบายออกด้วยว่านอกจากมันไม่ได้สัดส่วนแล้วมันยังไปขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา36อีกมาตราหนึ่งซึ่งแยกคนละอันกับ34นะฮะ34นี่คือเสรีภาพแสดงความเห็น36นี่คือเสรีภาพในการติดต่อสื่อสารก็เพราะว่า พอถูกระงับเนี่ยอย่างที่บอกนะมันไม่ใช่แค่โพสต์ไม่ได้มันเข้าไปสั่งของกินของใช้อะไรก็ไม่ได้ด้วยไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเกินความจำเป็นและได้สัดส่วนเห็นไหมฮะ สรุปจากสิ่งที่มาเนี่ยนะคือว่าศาลจะเห็นได้ว่าศาลแพ่งเนี่ยนะฮะก็ได้นำเอาหลักเกณฑ์หลายข้อเลยของเกณฑ์ด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะมาวิเคราะห์และบอกว่ากฎหมาย ข้อกำหนดฉบับที่29เนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรียกว่าเราวิเคราะห์เอาหลักสิทธิมนุษยชนมาจับเนี่ยจะพบได้ว่าศาลเอาหลายหลักมาใช้เลยทีเดียวนะฮะทีนี้ผลสุดท้ายเนี่ยเราจะมาดูว่า นะฮะเรามาดูว่าสรุปแล้วเนี่ยแล้วก็ศาลตกลงแล้วเพิกถอนข้อกำหนดฉบับที่9ไปยังสรุปนะฮะ บางคนบอกทำไมศาลตัดสินเร็วจังโจทก์ไปฟ้อง2สิงหาแต่6สิงหาวันนี้ตัดสินแล้วคือยังไม่ได้ตัดสินนะจริงศาลยังไม่ตัดสินในเนื้อหาประเด็นที่โจทก์ฟ้องนะฮะอันนี้เนี่ยเนื่องจากโจทก์เขาเรียกว่านะ ขอให้ศาลไต่สวนคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวในเหตุฉุกเฉินเห็นไหมภาครัฐก็ชอบออกกฎหมายและอ้างฉุกเฉินโควิดตลอดแต่อันนี้มันก็คือฉุกเฉินเหมือนกันนะฮะเป็นคำร้องให้ศาลคุ้มครองชั่วคราวในเหตุฉุกเฉินตามประมวลกฎหมายวิแพ่งเนี่ยนะฮะก็คือว่า ฟ้องแล้วแต่ศาลยังไม่ได้วินิจฉัยตัดสินในเนื้อหาคดีเนี่ยนะครับแต่มันมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินน่ะถ้ารอให้ศาลพิจารณาไปก็ใช้เวลาอีกใช่ไหมเพราะต้องสืบพยานอะไรอีกเยอะนะกว่าจะพิจารณาตรงนั้นเนี่ยไม่รู้กี่เดือนนะฮะ แต่ในระหว่างนั้นไอ้ข้อกำหนดฉบับนี้ก็เลยออกมาทำงานออกมาห้ามโพสต์มาจับคนไปก่อนใช่ไหมดังนั้นเนี่ยนะฮะก็เลยใช้ปวิแพ่งก็คือว่าคำร้องขอให้ศาลไต่สวนคุ้มครองชั่วคราวและศาลก็ใช้เวลาได้เร็วนะฮะในการคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยออกคำสั่งมาห้ามสรุปก็คือศาลได้ห้ามจำเลยซึ่งคือนายกรัฐมนตรีนะฮะบังคับใช้ข้อกำหนดตาม ฉบับที่ 29 นะฮะตามพรกฉุกเฉินเนี่ยชั่วคราวจนกว่าศาลจะสั่งไปอย่างอื่นสรุปก็คือว่าศาลยังไม่ได้เพิกถอนเพราะฉะนั้นเราไม่อาจจะกล่าวได้ว่าข้อกำหนดฉบับที่ 19 เนี่ยโมฆะหรือถูกเพิกถอนหรือสิ้นผลนะเพียงแต่ว่าห้ามใช้นะฮะก็คือว่าเรียกว่าอันเนี้ยต่างประเทศเขาเรียก injunction ก็คือศาลสั่งห้ามใช้เอาไว้ก่อนนะฮะเพราะเนี่ย โดยหลักสรุปก็คือว่านะฮะ ความเห็นส่วนตัวผมก็เห็นด้วยกับ คำวินิจฉัยของศาลนะว่าศาลท่านนี้ก็ได้นำเอาเกณฑ์สิทธิมนุษยชนหลายอันทีเดียวมาในการคุ้มครองสิทธินะฮะของประชาชนและสื่อมวลชนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ก็ถือว่าสรุปณวันนี้ที่เราคุยกันนะ6 สิงหาเนี่ยคือว่าตัวข้อกำหนดฉบับที่ 9ไอ้โพสต์ข้อความหวาดกลัวเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้จับนะฮะหรือว่าใช้แบนบัญชีได้ถูกห้ามใช้ไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ